สามสี่เอื่อย
อืม
ที่สี่
มาจ้าพี่น้องจ้ากินก้อยหอยพี่น้อง
แซ่บเลย สบายดี
สบายดีจ้า
ผลงาน ผลงานอะไรเนี่ยนะ
ผลงานก้อยหอยมันเฮาไปขุดมื้อนั่นแหละ
แซ่บเลย
หอยเหลือ
แซ่บเลย
ซื้อมือนาง
สบายดีพี่
สบาย
สีค่ะ
น้อง
ดีเด้อพี่น้องกินข้าว
ถ้ามันแซ่บแล้วก็มันก็ไป
เที่ยง
มื้อหน้าจะเป่า
หาก่อน
นำกัน
ให้อีซี่มื้อนี้ไปเอาให้บ่อีกก่อน
แล้วมื่อนี้
นี่ค่ะผมมันบ่นี่แล้วนี่
มื่อนี้บ่มือค่ะกูก็อยากให้แล้วกูดึงบ่ออก
อืมเอาให้ครับ
เอาสินอนพี่เอาสิไปเยื่องตักแต่
ไม่ซีแล้วเหรอ
สิไปเยี่ยงตะกะแตนพี่น้องตอนแรกเนาะ
อาซีเฮ็ดคอนเทนต์นอนอยู่เฮือนละตุ
ในคอนไทยนี่นะบ่เฮ้ย
โอ้ย
นอนป่าเฮ้ยไปหานอนตามกกบกหมูงานลายเลยนอนงาไปงามัน
ปี อย่าบ่ว้าวเลยกูย่าน
อืมเอากินกินกิน
คือไก่เลย
ได้อยู่เอ้ย
เอาของเลยเอากระตุก
มันยังก็ได้เฮาคันได้ของก็เอาของสบายคันบ่ได้ของเฮาก็ทุกคันจะได้ของก็ถือของมาโลด
มามาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้น้องกินแบบประหยัด
อาหารจานเดียว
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 บางมื้อแนวกินหลายกาตับสองเทือสามเทือ
กินมากินจนบ่พอ
โพดโพหมังหุงกินอยู่พี่บ้านฮอดโคราช
อืม
แซ่บหรือแล้วมาหุ้งอ่ะ
มันแซ่บมังหุงคัก
ตอบไงแทน
จะแม่ไหม
อืม
เอาไปปลูกเนี่ยเดินจับไปสูงอ่ะ
กับบริคมน้ำ
อืมไป
เฮา
กับคม
คม
เฮาถมแล้วนะครับถมนานห้องเฮือนเฮาก็เสียมักก็อยู่ไปปลูกทำเต็มเท่านั้น
นี่เหรอ
ประตูโกนเฮือนเลย
ไปเดี๋ยวมันจะปลูกไหม
อืมไปข่าวค้ำยังไงมั้งครับมันจะง่ายไว้ไงไปข่าวหน่อยมันเป็นจ้างคือมันใหญ่อะนะ
คือไม่ใหญ่
ได้ไงไว้ได้บ่อยากได้ผัวเฒ่าได้
อืม
อืม
มันขึ้นหนูไปผมพาเด็กหน่อยกับลังม่วนแบบอืมพาเขามา
พาเขามา
ผู้เฒ่าไปจังมาผู้เฒ่าเมื่อยจะเว้นเลย
อืม
กูไปนั่งเสาเอาอีเสา
ผู้เฒ่าเต้นบ่ได้อยู่ได้กินแต่เว้นมันก็เมื่อยแต่ว่า
หมวนแต่เว้นผมบอก
ว่าแล้วว่าเพิ่นต้องกินฮอดแบบหมูปิ้ง
อืม
มาฮอดอยากกินข้าวจะติดตายชื่อมา
กินฮอดกระปุ้น
แซ่บนะ
ม่ามาต้มโอ
กินฮอดหมูปิ้ง้
ย
เอาพูดจะแซ่บไปฮะ
นี่เราตุ้ย แซ่บ
เฮ้ยแล้วมันกลืนบ่ลงเฮ็ดได้ก็บ่คิดอยาก
อืม
มึงสิเสียดายสิว่าเอ้ยมันมาก็เสียดายเลย
เจ้าคือบ่ห่อมานำ
โอ้ยมันมีได้เบิ่งหยังมันจังมา
อืมคอยมันอ่ะ
บ่คุณ
เสียดายนี่รอใส่มัน
อืม
เสียดายอันบ่ได้กินตอนหมูนั่นผมไปพินลุยๆนั่น
แซ่บนะ
เอาอันชุดล้างอันเห็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดนะแกเข้ากันคือยัง
อืม บ่ได้กินย้อนหยังย้อนผู้เจ้ากินบ่ได้กินบ่ลงอิ่มกับปุ้นกับข้าวแต่เช้า
เธอเสียใจฉันทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกินแล้วอาจเนาะ
แล้วพัดพอดี พอดีชี้เที่ยวอันนั้นมายืนแล้วก็กินอันนั้นก็ไปแล้วก็หวาน
นะ
ใช้แบบไม่แค่
แซ่บเบยหวานหวาน
บอกเขาเลย
บ่เขาบอกอืม
เอาไปเฮ็ดมากระตุ้นยิงนกกับเจ้าว่าได้บ่จักข่าวนี่
มันเหนียว
เหนียวอ่ะ
ข่าวในกองอันนี้
มันแข็ง
เฮ็ดมากระตุ้นยิงนกกับเจ้าว่าได้
มันมัน
เออแซ่บอยู่
อืมแซ่บได้
หวานด้วย
ก็หอยอ่ะ
ค่อยหอยนะ มะฮุงกับหวาน
อืม
น้องเติ้ลก็กินใช่แล้วอันนี้กินไปกินมา
เด็กน้อยยังคือมากกินหอยบอก
เป็นกระเพาะแล้วเราบ่ให้กินมัน
บอกเขาว่ากันได้ไม่มากกันกินน้อยเรืออย่าน้ำลายดูเฮือย
อีกแล้วบอก
อืมเอาไปม่านยาเด้อน้ำเขาจะท้องจะจะไปกินได้
จะ จะแม่น้ำจะท้องอยู่น่ะ
น้ำลายลูกจะเฮยเด้
เออ
อืมแม่เนี่ย
เพิ่นบ่กินหอยลูกเพิ่นก็ปากเป๋ไปคุบคบหูละห้าละหกผู้ลูกเพิ่นก็สิปากเป๋เลยเต้อยู่
อืม
บอกแต่เพิ่นเฮาคือกัน
หน้าคือกบนี่บ่
อืม
หน้าคือกบกับพุดกบเด้อ
คันอันคาว่าคันมานแล้วบอกให้กูกบอันยันอันลูกนอนเมฟ
อืม
ได้
นอนเมแต่คันมันหายใจได้หาอะไรมันนอนเบ้อให้มันนอนตะแคงโอ้ยคู่มือเนี่ย เขาจับให้มันนอน ตะแคงครับ
ไปนะมันนอนตะแคง
กันได้เอามาเนี่ยกันได้ว่า
เขาห่อมันป้อม
ว่าเป็นน้ำไม่ม่านมันสีสีแตกเนี่ยจับแจวในเงื่อนเดียววะ
อ้าวก็ได้กินแต่เอียงก็เอาจี้เท้าเกลือ
อันนั้นอยู่กาม
อืม
สมัยสมัยแต่พ่อแต่แม่ผัดว่าบ่ให้มันนอนแข็งมันสิหัวงอนแทนที่หัวงอนน่ะงาม
อืม
งาม
งาม
มีแต่ให้มันนอนง่ายเลยหัวเปะเล็บเตะอยู่
โฮเป
อ่ะหัวเป็ดปลาดุกเหรอ
โอเค
มันเกิดไปดูอีเลย
เมื่อได้เฮือนน่ะมีหาหัวงอนกว่าหมู่
อืม
เขาเอิ้นมาหัวงอนแต่ยังไง
เพราะเขาดื้อบ่
จักละไก่หันมีแต่ผู้หัวปี
อืม
ลูกอีหนุ่มก็หาย
อืมบัดให้บัดเดียวพุดพุด
มันบ่แม่นลูกมันเฮ้ยอันนี้ลูกมันยังบ่ทันมื่นตาดอกมันก็เกิด
เออ
อันนี้ลูกซุ่มอยู่นะ
อืมภายในมากินนมเฉย
อืม
มันก็ให้กินเฉย
ลูก ซุ่มนี่ให้เจ้าเฮิดอยู่แง่งๆอยู่มันหนาว
อ้ายอยากเลย
เนาะน้อยๆมันไปออมนม
มากับปากปากคุณนะ
อืม
อืมกินก็กินแบบเกรงใจพี่น้อง เอาแบบกินแบบคำบ่เต็มปากเลย
กินแบบพอดีเบิดพอดีอิ่มเนาะเซียวเดี๋ยว
อืม
บางทีเราของดีไม่หน่อย
เลยเฮ้ย ยังไปเอามาก่อยกินแรงไหมแล้วก็ไปสร้างตักแตนมัน
อืม
เขาจะมากกว่ากินของคืนเลยนะตะกะแตน
อืมมาหอยเอาขวบถึงกระเกลือนะ
อืม
อืมทำง่ายๆ
ทำยังไงลูกเป็นไงไวๆ
เนี่ยกินอะไรนะนึง
น่ากินนะจ๊ะนั่งบอกครับ
ทำลูกซอย
เมียน่าเอาครัวตะแตนเนาะ
มึงแก่นเขาหันตีนก็เลยจะ
ในแนวกันแล้วก็คอย
อืมหวานเนาะ
กินข้าวปลาไม่ได้กินผักเด้อเอาวงสดใส่เจลเลย
อืม
มันขับไปให้กินปลาทูจะเบื่อแล้วไม่ไง
อืม
อีกแล้ว
ยาม
อีหยัง
เด็กก็เอ้ย
กินไปทุก
เสือมันมาปล่อยวาวมาปล่อยวาว
อย่าบัง
มาปล่อยวาว
อืมเดี๋ยวเอิญ
ไอ้โคกเอาเสือมาเดี๋ยวนี้
เอิญเอิญน้ำกว่า
เออว่าอะไรอย่าเบิ่ง
เขาไปเลย
อีน่าดีกว่าว่ามาปล่อยเบาเฮ้ย
เราไม่ปล่อยวาวโคก
ตะกี้กับบริจักเราเดียวแฮะกับบ่เห็น
พอแน่เล็บแบบแบบแอนแกเสือกวาวย่ำย่างย่ำย่างเลย
อย่าว่า
วาวเพิ่นตกที่ดินเด้บ่มีผู้ปล่อยเพิ่น
อันตัวนี้ไงเราจะเบาเลย
อื มสุดเนาะ
ไปลำไตเปื่อยทั้งมันยาวไตที่จำเชือกว่าว
มึงเจ้าว้าวไม่
นน
ก้อยห้อยกูแซ่บๆนะ
นนจะยาและ
ก็ยาแล้ว
หมอ หมอไอซ์เก้าเต็มปาก
คืนมาลง
บัตรสันหลังเด้อ
เรียกเออให้ดูเชือกว่าวย่ำย่างย่ำย่างเลย
เอามาไอ้
รักมือฮะจังที่รถลงไปหานี่บอกมันน้ำคือมันเขาว่าถ้าว่าถึงนี่
แก้นอกเด้
น้องน้องแก้วอันกลัวนะ
อยู่กบเบา
กบนะ อืมกบเบา
นี่นะไปกดขั้นน้องเพื่อนแนวนี่ค่ะน้ำบอกคันขาดเพื่อ
อาหารกับเขาไปจอบไปหาเนี่ยช่วงมันเขาหน้าหนาวเนี่ยมันเขา
ในหาดเนี่ยสิบ่ไล่บ่ได้ช่องช่องห้องมันนองมันมันแห้งมันเป็นว่าน้ำประมาณนี้
อืม ในหม่องมันมีอัน
พักลายๆนะ
หม่องมันมีพื้นนะเอ้ย
อืม
รูปน้องอันโน้นลงนั่น
บ่ เออน้องอันแจว
แต่ตามมีกบเบ้าอันนี้นะหันนะ
หากว่าพื้นนั้นน้องจ้องห้องกันในน้องกันเคงกันจุ่มๆซ้ำเต็ม
มา เฮาก็ต้องเบิ่งมันต้องเป็นดินตม
อืมตมแน่นอน
ลมลมๆทั้งมวลเนาะ
นี่ไอ้น้องมาเขาว่าเคยเจออย่างน้องมาเขาไปก้นกันแบบนี้งูเขาเมื่อเขาก้นคือเดินออมน้องเนาะผักหลาย
แม่บ่จักเลยแม่อยู่
เออตัวนั้นนะ
ก้อยห้อยน้อยหนึ่งก็กินได้คนกับเบิร์ดพี่น้อง
หาย
แซ่บดู
ครับ
ตื่นใจกูเลยกินมาหุ้งจ้ะ
อืม
อืมต้องแซ่บไปได้โอ้ยกับเข่าวกันเนาะตัวเดียว
หวานอยู่นะ ต้องอย่าป่องนะ
มันจะป่องให้ทำมันแล้วมันเป็นกกจะป่องดองมันแต่ละโอกกได้ป่องเท่ากินเลยเนี่ยโอ้ป่อง
มาให้กินหยังกินหลายคนแซ่บเนาะอยู่ในเฮือนเลยโอ้ย กินข้าวกินไฟกินมัน
ไปหาหอยกับแมงแค้นห้างมัน
ร้านก็กินต้มแม่มา
ไปหาเอาหอยก็เอาห้างแมงแค้นข้างกุ้งหอยซีมาขวด
อืม
เนาะ
ไม่ตำเจียว
อยู่ในเกลือจะลม
เสื้ออยู่ในบางกกมันก็อยู่ในกกไม้
จมลม
คือหมักส้มลมคือใบส้มลม
มันอยู่อยู่บ่
อยู่ยามเป็นตังนอนมัน
บางบาง บางบอนแต่แถว
กิโลแพงกันเนี่ย
ไทย
เอาขาย
ถือโค้งหน่อยยังอยู่
แซ่บผักได้น้ำหนึ่งกับมาต่ำ
พระเจ้าอ่อนนั้นคือจะไปห้างไม่แค่ปีไก่นี่ไม่แค่จิกนั้น
เดี๋ยว
เด้ปีนี้ก็อยู่ในนี่
หากแต่ว่า
โอ้ยเขาเอาลงไปเลย
ว่าเขาว่าฮีหอมนะ
เมื่อไปเอามาข้อนะนะเจ้า
ลุงน้อง
ไอ้เห็นลายตัวอยู่ด้วยนะเมื่อกี้มาคอเนาะเอาไปมาคอมัน
คนนี้เพิ่นราคาไปดับนา
บอไปได้แบบมาเข้าไปยิ่งนก
เออไปนี่เนาะ
บะห้าไม่แข้งเขาหายามได้
อืมเดือนสามเดือนสี่จุดห้านั่น
เนี่ยตกไปแล้วจังบ่มา
เอากัดบ่ทันได้อัน
เอ้า เราบ่ทันเปิดไปแล้วนี่
เออ บางมือกันก็มา บางมือกันบ่ได้มา
ย่ามใบไม้จิกโป้งนี้น่ะแต่จ้าที่ใบไม้ร่นนี่เฮ้ย
อ้าวบ่ได้ลายมันเกิดน้อย
เดือนหน้านี่ใบไม้ร่นเดือนหน้า
เฮา
ขายกิโลละพันกว่าบาท
เฮายอม
อย่ามาว่าข้อข่อยเปื่อยจนว่า
แดงแล้ว
ตัวได้มือกับบริเจ้ากวางแมงแค่ไม่
มันเหี่ยวใช่นะ
กวางฮอนแมงแค่ไม่ข้อ
โอ้
จะต้องใส่ชุดอัน
เงี่ยวจากจากเลยจ้ะ
กันพลนั่น
แล้ว
ขนาดใส่ถุงมือก็ยังซอด
ใส่ชุดกันพลเออต่างกันจอบใส่ชุดกันพลแล้วกันนากับคิดไว้
การขันเจ้าเบย ไปตายเนาะ
ใส่แว่นเหนียวรีเดอร์
ค่อยนำไปเจให้เป็ด
เบิ่งคอเจตุนอันดำเลยนั่นน่ะ
แต่ได้ยายเยอะเลยเนาะของมันหน่อยมันไม่ใหญ่หรอ
เอามาหุ้มมันนี่คือแซ่บเหรอ
อืมมันข้าง
มันหวานนะ
หมังหุ่งนี่มันหมังหุ่งคัง
เองก็ว่าจะไปปลูกไว้เดิมอีกให้เขาจำ
เขาเจ้ากินเด่นบอก
พุ่นอิ่มเซยได้ก่อยหอยในอยเดียวก็เหลือแต่หางมันกินจากผมบขม
มันแยะ
จริงจริงใจได้นะนะ
เอาสิไปภาษาได้บ่
นี่ลงไปนี่
นี่ไปนี่แล้วก็ออกมองเฮาขึ้นฮอดแล้วบอที่จริงมันก็บ่ทันได้ทั่วนะ
แถวอันแถวว่าเฮาไปหาเฮ็ดว่าหันน่ะแถวทงหน้ากอไผ่แก้มถาดเหลื่อมน่ะหลายหอยน่ะเนาะ
อืมค่ะ
อืมไปรถเท่านั้นมันหลายนะ
ไปเลาะเบิ่งจักกะแตนเลย
ก็นี่นะเออคันมันพอได้เก็บก็เก็บรถเพื่อนซื้อกระปุกไปนำ
มันแห่ๆสิ
มันเนี่ยบ่ทันติ
กังเว้นเนาะ
กังเว้นมันจะแห่ล่ะ
จะไปเลาะเบิ่งเฮ็ดมันลายนั่นนะกลางคืนน่ะจักเอา
เข้าบ่ยานกลางคืน
โอ้ยจักจะไปย่านนะคันไปกับข่อยเดี๋ยวก็บ่ได้ให้ย่านหยัง
เออ เออ
มาเฮาก็ทอดเอาใส่ปลาบะเวบะกรูดมาใส่
ย่านอยู่คันกับแก่กับจะเก้นนะข่อยย่าน
เอามือไปย่าว่ามือก่อนนะก็ให้กับโก้
บ่เอามาปิ้ง
หาแล้วกันยังว่าเออไปอย่าไปเอ็ดหมันอย่าไปเอ็ดหมัน
แซ่บได
เนาะ
เออ โลกหนังแล้วก็ปีง
เลยว่า
ฉันบอกฮู้จักแซ่บเคยกินแต่ยังน้อยพู้น
ผมมีแนวกินก็จะกินข้าวไปได้
ในน้ำเจ้าผู้บ่ญาติเจ้าก็จับไม่อันปิ้งเขาไปซีกินดีกว่า
บ่เบิกกูมื้อนี้บ่ได้กล้ากินเด้อ
เออ
ก็เสียบมุมเขาจะพวก
อือหือพอเราจะก็ยังนับนี่
ซีเบิ่งบ่
ขวาแมงมุม
ขวเป็นงุมเลย
ถามว่าถ้าได้กินขึ้นบ้านน้ำนะ
เอาก็ไปรอบนี้ห้าวัน
ลองเบิ่งแล้วมันได้
เมนูแปลก
เมนูแปลกบ่เด้อบ่เด้อ
ว่าได้ อืมบ่กินมันไผเด้อ
เมื่อคืนนี่ฉันบอกว่านะอามาล่าวันต้มน่องหมูนั่นเฮ้ยเมนูแปลกเธอก็ไปต้มน่องหมูเจ้าลอยน่ะกินนะ
อยู่บ้านเขาเขาเห็นเขาต้มอยู่ละแต่เป็นน้องหมูลาด
โอ้ยทางพี่เคยร้องงาม
กินในบ้านน่ะก็ไปแดงๆแล้วก็กิน
พี่เคยร้องก็กินคือกันนะน้องหมูก่อนนะ
น้องหมูลาด
โอ
ทางมึงพี่เคย้ร้องนั่น
ยอุ้งอ่างน้ำคลิปติดเรื่องไอ้ห้อยนี่เด้พี่น้องเอ้ยอืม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 ติดหมูกินหมูหันนี่
วิวหลายกับติดจะบอก
อืม
เจ้ากระโทรไปขอเพราะยัง YouTube มาแล้ว ไปก่อนเธอ
ต้องมาเลย
เออเก้าศูนย์
มาเด้อมาเด้อมาเด้อฮัลโหลเออเดี๋ยวครับไป
เธอก็เอาคุยกับมันได้นะ
โดยโดย
สุโขม
โคอันนี้นี่กับเมื่อทั้งนี้เลย
สดไทยตุ๋ยหยอดกันบ่อิ่มบ่
เมื่อทางนี้บ่
เออนี่ลงไปดิห้องขึ้นไปในกันหอดเลยไม่แต่ว่าในโค้งเพื่อสิอ้อมลง
โบ
ใกล้ๆนี่
ไปทางนี้แหละ
อืมรถลาย
ทางนี้กันหลายเข้ามาทั้งงานโด่งงานงานบุญนั่น
อืม งานบุญแน่น
งานบุญนี่เสีย
อ่ากูแจก
อืม
กระสันนั่นหนึ่ง
ฉันนั้นตายขนาดรถคันเดียวเมื่อเช้าก็มาเป็นเห็นทุกที่
มันก็ทางเก่านี่แหละ
เดี๋ยวกูได้รถใหญ่เด้อ
เป็นอะไร
จะไปทางใดจังสีบ่ง่ายว่าคือบ้านเพิ่นหนทาง
เออ
ลาดยางทั่วที่นี่ลาดแต่ขี้ฝุ่น
หน่อยบลายกัน
อย่าเว้าไล่เว้าหลักเว้าขายหน้าแต่บ้านเจ้าของ
หน่อยบลายกันทางนี้นั่นมีทางลัดคอนกรีตสองเหมาะโอ้
แล้วบ่โค้งบ้านฉันใช้คอนกรีตจังไร ครับให้มันทั่วสองกิโลน่ะมานแห้งน่ะมีของสันน่ะบ่ได้นั่นเด้อพวก FC ว่าอุ้ยมานมานมานแล้วของสันบ่ได้เอาไปป้อนลงอูกับเพิ่นเนาะ
เสร็จได้ไปซีน้อง
อ่ะ
อีหยังน่ะเสียดายดิเขาบ่เอาลงปกไปสวยให้ตุ้ย
แงะ
คอยซื้อตัวได้แง่ก่อนจะคืนโลกเขาพยายาม
เบิร์ดระเบิดมาข้าวโพดนี่
ยังหมากหนึงก็ว่า
ยัง กินไม่ให้กินให้มัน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 ไปเสียมเฮาเลยได้ใช่ตัวมันหักอ่ะ
เทียบมากกว่าจะไปของ
เทียบมันเองนะดิ
ทำ ไอ้
เออ
บ่นี่ยังไม่ได้ไปซื้อ
ตึงตึงอ่ะกินพี่น้องแล้วฮะกระซิบพากันเข้าป้านะคะ เดี๋ยวติดตาม
ส่วนพวกเราก็จะได้แยกกัน
หาหอยเบาเอื้อเบานำเพิ่นสิเมื่อ
สิไปเอาดินเข้าเฮือนก่อน
รถสิมาส่งดินจ้
อืม
สิขึ้นเฮือนใหม่
า
ขึ้นทำไมเดี๋ยวบ่เฮ้ย
เมื่อแรงเจอกันใหม่เราจะไปีใต้ตะกะแตน
สอนด
เออตอนแรง
เนาะไปเยี่ยงตะกะแตนมือแรงพี่น้อง
เขากะโคมมาสองอันเออเสียนเขาเอาเสียนหนึ่งเขากะเอาดอกสปอตไลท์อันหนึง
มาโลดท่านได้นะ
อืมยังจนมันสอดแจ้งผู้
ฉัน ฉันบ่ได้ไปซื้อไว้โคมใหญ่ๆคือห้องนางอ๋อนั่น
ว้ายใหญ่พู
มากๆเอามันเห็นเขา
ของอีไอเต้เอ้ยให้กับเจ็ดมอย
นี่ห้องไงนี่ เออ
อ่าร้อย
อะตกง่ายๆ
หาล่อเยืองตะนีหอดผูกปักช่องผูกอืม
ค่ะ ห้าร้อยบาท ก็คือห้องหยอนั่นมั้งอันใหญ่ๆแล้วมันล้อม
อันเดียวแรกกับห้องมังม่วนนั่น
อืม
อืม
คือมากระโลงกระลางควาย
นั่นแหละ
บอจับหิ้วไปแบบนี้บ่จับ
นั่น
บ่
หัวแบบนี้บ่
ซบใส่หัวก็ได้
จบใจหัวเลย
บ่ต้องมาให้ฉัน ฉันเอามาฉันก็ใส่หัวบ่ได้ฉันก็หัว
อย่างมันบ่ได้หนักเลยโคมนั้นมันเบาได้
นี่ก็ใส่มือ
อืม
เป็นแต่อยากได้ได้จ้ะ
คือกัน เขา
หาร้อยเฮ้ย
ใส่โคมไฟโคมดูนี่
ก็สิซื้อมาไว้
เจ้าก็มาเบิ่งบัดของไอ้มือแรง
อืม
บ้านทางเมืองบ้านเขาก็ถือลงน้ำวันที่เขาไปเยื่องหนุ่ม
จะมาเบิ่งของไอ้มันจึงจัง
เนาะ
อันนี้มันเบานิดนึง
เอาโต๊ะ เอาโต๊ะบักดำไปเยื่องแล้วกับปืนร่มมันก็มีไปเยื่อง
อะไรก็ได้
มีฮาโตะนะ
เอาละพี่น้องเออบอกว่ารายใหญ่ห้างเปิดผู้ใหม่ครับว่าปฏิแห่งลายเนาะก็สิ
ลูกแก้วเอาของมา
จากคลิปหน้าแล้วกัน
ขอเก็บภาพบรรยากาศกินข้าวว่าพื้นกันไว้สำนีละพี่น้องเด้อฝากติดตามคลิปหน้า
สบายดีเด้
เฮาก็บ่ได้
จ้
อ
ว่าเรื่องหยังหรือว่าเรื่องพวนเฮ็ดคอนเทนต์เอากบเขา
า
อย่าเบาคนไม่ได้เอามันนี่มันเรื่องจริงไม่ใช่เรื่อง
หู เคยเว้า
จ้า
แสดง ไม่ใช่การแสดงนี่มันเรื่องจริง
เออ
มันเดือดร้อนได้ได้คนเดือดร้อนจนอุ่นฮอตทอ
เดือนฮอนเออ ไปจ้า